วันนี้พวกเราอยู่กันที่เชียงคำพะเยานะคะผมเป็นบ้านยายพี่ภพ เราก็มาเจอสถานที่ที่เด็กๆสามารถซื้อรองเท้าสตั๊ดได้อีกที่หนึ่งที่นี่นะน่าจะเป็นศูนย์ที่ใหญ่ ที่สุดของที่นี่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เขาก็บอกว่าเวลาที่ต้องซื้อชุดกีฬาหรืออะไรก็ต้องมาที่นี่ที่เดียวนะคะผม
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรายการพี่พบ Hunter ว่าจะฟุตบอลนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ร้านอะไรครับ
อุดมพันชูนะครับอันนี้คือร้านที่ยายแนะนำมานะยายบอกว่าที่นี่เป็นร้านที่ดูยิ่งใหญ่ที่สุดของที่นี่แล้วนี่ฮะสิ่งที่เราตามหาในทุกจังหวัดที่เราเฮ้ยพี่ภพมีเอฟ ของที่พี่ภพ ใช้ใช่ไหมตอนนั้นพี่ภพใช้ของอะไรจุดหนึ่ง
ใช่ ตัวท็อป
จุดหนึ่งแต่นั้นของนายเออันนี้คือจุดสามนะคะ
ที่เอไง จะสามตอนนั้นก็ซื้อ
เออ
เก้าร้อย
อันนี้เท่าไหร่ ถ้าราคาตามป้ายเขาแล้วก็จะมีราคาประมาณ สองพันสามร้อย อันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นของจริงเนาะ นี่ไงที่เราไปเจอที่ร้านบ้านตากของพ่อไง
ใช่วินซ่าวิงเซต
เออซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็จะ upper สังเคราะห์
ใช่
ของเขาเฮ้ยร้านนี้วิงแซดเยอะเอาจริงๆแล้วอย่างที่ว่าไปนะใหญ่ๆหลายๆจังหวัดเขาก็จะมีรองเท้าเยอะหน่อยอย่างเช่นโคราชอะไรเงี้ย
ใช่
เด็กๆก็จะเล่นบอลเยอะ
เพราะว่าโคราชมันมีอาลีด้วย
แต่ว่าที่นี่แม่ไอ้ยายยายก็บอกว่ามีมีสโมสร ได้ไประดับประเทศอยู่นะแต่เขาอาจจะยังไม่เล่นแพร่หลายอะเนาะรองเท้าเขาก็เลยอาจจะลองซื้อยากนิดนึงคนที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะไปซื้อรองเท้าที่ไหนกันวะ
ห้าง
ห้างอะไรอะ
ไม่รู้ที่ที่เราไปดูกันมา
นู่นเลยต้องไปพิษณุโลกเนาะหรือไม่ก็ลำปางเลยเนาะนี่ถ้าอยู่เป็นแบบ local เขาก็จะมีประมาณนี้
ไม่ไม่
เป็นยี่ห้อประมาณอย่างนี้
เหมือนพาเตอร์เลย
ไหน เอ้ยมันเลมอนสกินเหมือน Predator เลย
ตอนนั้นก็เหมือนเอ็ก
คิดดูว่าใคร <laughs> เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้
เหมือนเป๊ะเลยอะ
อ่ามันในการดีไซน์ของเขามันก็เลยอาจจะดูแบบคล้ายๆคลึงกันแต่เราก็ต้องยอมรับว่าในส่วนของราคานี้ก็จะเป็นราคาที่ไม่ได้สูงมากแต่ว่า upper เขาก็จะเป็น upper ที่แบบเราพอใส่ได้เพื่อเป็นการทดลองเล่นก่อนนะถูกไหม พี่ภพแต่มันก็มีแบบ Predator มีอะไรตรงนี้นะ พี่ภพดูดิ
อืม
เนี่ย
เออมีอยู่
เฮ้ยเขาก็มีของเขา
เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดร้านเขาเลยไม่ได้มาวาง
อ่าแต่ว่าคุณอาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะก็คือเขามีนะแต่ว่านี่อย่างงี้ Predator Tango เฮ้ยพี่ภพเคยเห็น Predator Tango ไหมเป็นอย่างนี้นี่นี่ก็มีนะคะในส่วนของแบรนด์เราก็มีอยู่นะ
ลองเปิดให้เราเปิด เปิด
นี่ไง นี่ Predator Tango พี่ภพ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบจุดสามจุดสี่ขึ้นไปเนาะ
เฮ้ยฟิก
เออซึ่งราคาเขาเป็นยังไงอะราคาตามป้ายหรือราคาอะไร
ใช่
ราคาตามป้ายเลยเหรอใช่เหรอ ปกติแล้วมันก็จะราคาถูกกว่าที่อื่นนะ
ใช่ใช่ ไม่เห็น
เฮ้ย
อีกเหมือนเดิม
เฮ้ย เฮ้ย เอ็กซ์เหมือนเดิม
ก็น่าจะมีสามคู่
อืม ไม่มีปัญหาฮะ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่หนึ่งที่คนใกล้เคียงสามารถสั่งได้อย่างนี้ก็สามารถออนไลน์ได้ทุกที่แล้วเนาะ นั่นข้างในก็มีอีก ณ จุดจุดนี้ นี่ไง อันนี้ก็จะเป็นของเด็กๆเล็กๆนะ ที่พี่ภพชัยตอนเป็นเด็กๆก็ประมาณนี้ นี่ทำได้อันนี้
ใช่
ใช่ไหม
คู่ที่สอง
คู่ที่สองเหรอ
คู่แรกที่สีเหลือง
ราคาก็ตามป้ายอย่างที่เขาบอกไป แต่ว่าเราสามารถลดได้มาที่หน้าร้าน หรือไม่ก็เข้าไป เดี๋ยวเราไปถามที่ติดต่อดูว่าเขา ติดต่อผ่านออนไลน์ยังไงป่ะฮะ สวัสดีค่ะ พี่พันธ์นะคะ พี่พันธ์ค่ะ ร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะประมาณยี่สิบกว่า
จ้า
<laughs> ค่ะ
แล้วคราวนี้ในส่วนของเรื่องของรองเท้าสตั๊ดหรืออะไรอย่างเงี้ย พี่พันธ์ขายในประเภทไหนบ้างคะ มียี่ห้ออะไรบ้างเอ่ย
อ๋อสเอ่อก็ก็จะเป็นพวกอ่าอาดิดาสเนาะแล้วก็ของแพนโคโนสอะไรพวกเนี้ยค่ะ
จ้ะ ค่ะ อืม ซึ่งในส่วนนี้เราก็จะเห็นราคาตามป้ายนะคะ
ค่ะ
พี่พันธ์เนาะ แต่ว่าสามารถที่จะจะลดราคาได้
ใช่ค่ะ
สามารถคุยกันได้ตรงนี้
สาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้าสาม
หนึ่งห้าสอง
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 ห้าสองแปดเจ็ด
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 ค่ะ
อ่ะลองแอดเข้าไปค่ะ นะคะ ร้านอุดมพันทูสปอร์ต คราวนี้เวลาจะสั่งพี่พันธ์ก็บอกว่าสามารถสั่งผ่านตรงนี้ได้เลย
ได้ค่ะ
ค่ะ สามารถต่อรองอะไรทุกอย่างได้ตรงนี้ สินค้าต่างๆ ก็คือสามารถโชว์ได้ตรงไลน์ได้ด้วย อ่า ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่คือร้านประจำจังหวัดเชียงคำ เอ้ย จังหวัดพะเยา อำเภอเชียงคำ อ่า ขอบคุณมากๆค่ะ พี่ภพขอบคุณคุณอา